สบายดีสบายดี
หยังอันนั้นน่ะเป็นอีหยังรู้จักอยู่บ่ล่ะ
รู้จักอยู่
มีหยังนี่คือหลายอย่างหลายแนวใช่เสียเมื่อเบิด
สิเอาไปได้บ่
เอา จองผ้าห่ม
เอาไปได้อยู่บ่
ได้
อันนี้บ่ให้ได้อันนี้
เอาได้
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเปิดฝาท้ายลงนี่ เปิด
เปิดทุกเจ้าน่ะเปิดเป็นว่า
เอาเป็นเฮา
บ่มีก็เปิดเป็นอยู่แล้ววะ
อันนั้นของเจ้ากระเทียมนะ
เห็นได้ไหนนี่ยาวได้
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนเนาะ เบิดสุหม่องสุบอนนะพี่น้องเด้อพบพ้อกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันที่บ้านนางลอยหั่นแหละ มื้อนี้ก็ อ่าได้มาเจอ ทั้งอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ้ายนางลอยหั่นแหละก็คือทางเฮานี่ได้นัดเข้ามาเนาะ ว่าสิมีหยังมาเซอร์ไพรส์เพิ่นบ่ สิมาให้เพิ่นบ่ ก็เดี๋ยวจังไปเบิ่งแล้วก็ไปลุ้นไปนำกันพี่น้องเอ้ย ส่วนว่าอ้ายของนางร้อยนี่ก็ ครอบครัวก็ทุกข์ยากคือกันนั่นแหละบ่ได้มีพี่สังเนาะแม้แต่เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ข้าวกินก็อึดว่าซั่นเนาะ เงินคำคำแก้วก็บ่จักแนวสิเฮ็ดสิหาว่าซั่นแต่ละมื้อจักสิไปหาหยังไปเฮ็ดหยัง เนาะหาก็บ่พอสิได้ หั้นน่ะ บ่กุ้มอยู่กุ้มกินเนาะครอบครัวนี่ทุกข์ยากมาตั้งแต่พ่อแต่แม่แล้วอันนี้เพิ่นว่าเนาะเรือนซานลานแป้นก็ คือที่เห็นในคลิปนั่นแหละที่เราไปถ่ายนำเสนอมื้อก่อนนั้น เนาะ ก็พอดีมื้อนี้มีทางผู้หลักผู้ใหญ่หั้นแหละเนาะให้ทางบ่าวลาว อ่า ที่ว่าเขามานำเสนอถ่าย วิถีชีวิตของเราแล้วก็ให้เฮานี่เป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ได้ฝาก อ่าเงินมาเนาะ อ่าซื้อแนวอยู่แนวกินนั่นแหละแล้วก็ข้าวของเนาะมาให้ทาง อ้ายของนางร้อยเพิ่นเนาะมื้อนี้เฮาก็ได้นำ ของเนาะ กินของใช้เนาะเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้น ก็แม่นพี่น้องเอ้ยเข้ามาให้ทางเพิ่นแล้ว เอ่อ เป็นที่เรียบร้อยเนาะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณเนาะ ทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะที่ว่าผู้ประสงค์ออกนามและก็บ่ประสงค์ออกนามก็มี เนาะผู้บ่ประสงค์ออกนามนี่ก็เป็นคนไทยคือกันเนาะฝากมา สองพัน บาทอันนี้ก็ดี แล้วก็พี่โออันนี้ก็ คนไทยอยู่ออสเตรเลีย ก็ฝากมา เนาะซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็ของกิน แต่ก็เงิน อ่าก็บ่เพียงพอเด้อพี่โอเด้อเนาะเพราะว่าซื้อข้าวซื้อของนั่นแหละของมันแพง เราก็ซื้อได้ เฉพาะที่ อ่าตามจำนวนเงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ของก็บ่ครบเด้อพี่โอเด้อของบ่ครบ เพราะว่าเงินบ่พอเพราะว่าส่วนหนึ่งเพิ่นก็ให้อ่ามาให้ติดธงหั้นนะมันก็เลยบ่พอพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆอันนี้คันว่าเพิ่นสิช่วยเหลือเข้ามาอ่าเพิ่มเติมก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่มีปัญหาอันนี้ก็ดีเนาะขอบบุญขอบคุณก็ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเนาะสุขภาพเข้มแข็งให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยขึ้นกว่าเก่าสำหรับพี่โอก็ดีทำมาค้าขายก็ขอให้ขายดิบขายดีเด้อกิจการรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลเนาะอ่าสิ่งสำคัญก็คือให้อยู่ดีมีแรงพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เคยช่วยเหลือมาหลายอยู่ ซอยพ่อลูกหาแน่เนาะมื้อนี้ก็สิมาซอยแม่ลูกหาอีกเนาะซอยทั้งพ่อลูกหาแม่ลูกหาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะบ่หลายไปเว้าอ่าไปสัมภาษณ์บ่าวสโลเพิ่นบ้านนี่อ่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ้ายนางลอยเพิ่นเนาะ
อ้ายแท้
อ่าอ้ายแท้ๆอ้ายคิงๆพ่อแม่เดียวกันก่อนอื่นเอาต้องสบายดีบ่าวสโล
สบายดี
โอ้ยเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วบ่มานี่
ยัง
ยังบ่ทันได้กินอยู่
โดย
อืมมื้อหนึ่งน่ะกินข้าวจักเวลา
ซองเทื่อแล้วเพนนั่นแหละ
กินข้าวแต่สองเทื่อมื้อหนึ่งน่ะ
โดย
ๆเขาเพลงเขาเผาหยัง
ข้าวแลง
ข้าวแรง
เอาง่ายๆซะข้าวเช้านี่เจ้าสิบ่ได้กินเลยแม่นบ่
สาม กินข้าวเช้านะ
อ่ะ
แน่แน่
ก็สามไม่ได้แล้ว
ก็สามตัวซะเนาะ
สาม โดย
คันกินเช้าเช้าเที่ยงแลงก็สามเวลาเช้าเพลค่ำก็สามเวลาเว้าบ่คือกันเด้ซะแม่นบ่
โดย
โอ้แล้วข้าวเพลมื้อนี้กินแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้กินอยู่
ยังไม่ได้กิน
เอาเฮิงอันใดเจ้าสิกิน
กินแต่ข้าวเช้า จะน้อย
ข้าวเช้าได้กินแล้ว
กินแล้วข้าวเช้า
อืมเสื้อตัวนี้ก็บ่แม่นแต่มื้อนั้นเพิ่นบ่ใส่นี่
แต่เมื่อน่ะ
แต่มื้อนั้นเลยเสือนะ
แม่นบ่
มีเสือจักโตก็เจ้านะ
โดย นี่แหละโตเดียวนี่สองโตนี่
ตัวเดียวสองโต เสือสองโตซ้อนกันอยู่
สอนกันอยู่
เสื้อก็แต่มื้อนั้นเฮาก็ลืมได้มาถ่ายลายมื้อเลยเนาะว่าเพิ่นใส่เสื้อสีหยังแหน่มาหั้นนะ
สีนี่แหละ
สีนี่แหละ
อื
สีนี่
ม
บ่แม่นเป็นทิศแล้วก็
สีนี้บ่
สองทิศทิศปลายเนาะ
เจ้าก็ซักอยู่บ่เสื้อเจ้าน่ะ
ซักมาแล้ว
ซักน่ะใส่หยัง
ใส่สบอกสบู่แล้ว
เออใส่อยู่เนาะแต่ว่าแต่ว่าบ่มีใส่
เฮ้อ ซัก
อืมย้านว่าบ่มีเงินมีคำซื้อสบอกสบู่
บ่มีแล้วตั้งเถื่อก็ไปขุดจะหลอกจะรอแล้วมาซื้อสบอกสบู่นะ
เออไปขุดขายแนวใดจิหล่อน่ะ
ขุดไปลงมาขายเนาะ
เขาขายเป็นโต
โต
สามโตอ่ะพันหนึ่ง
เออสามโตพันกีบพี่น้องเอ้ยจิหล่อโคตรถูกเลย
ถือ
ถึก
สามโตต่อหนึ่งบาทเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าไหลเป็นเงินบาทก็ดีเนาะอยู่บ้านเฮาน่ะถ้าผู้ใดอยากซื้อจิหล่อนำบ่าวสโลก็ฝากเงินมาเด้อพี่น้องเด้อซื้อฝากมานำบ่าวลาวแหละสิซื้อให้ดอกแล้วก็สิฝากไปให้จิหล่อก็ดีสิฝากไปให้บ่ยากเอาก็คั่วเลยเนาะคั่วให้มันสุกแล้วก็พากแพ็ค
จะสิฝากได้ไหน
แพ็คใส่ตู้เย็นแช่แข็งไว้ก่อน จักสิฝากสิหรือว่าสินัดกันอยู่
ธาตุพนม
อำเภอธาตุพนมก็ได้ตลาดนัดวันจันทร์วันพฤหัส
นัดประหัสนี่เฮาสิไป
เออบ่าวลาวสิเอาซาไปให้
สิ
เนาะ
สิซื้อไปให้เนาะ
เออแต่ก็วันพฤหัสนี่เฮาก็สิไปแล้ว
เฮาสิซื้อไปให้วันประหัส
วันพฤหัสนี่สิไปตลาดธาตุพนมพี่น้องเอ้ย อีกหนึ่งมื้อสองมื้อนี่แหละข้างหน้านี้
ถ้าผู้ใดอยากนั่นเนาะผู้ใดอยากแบบอยากซอยเรือเพิ่นแบบอยากซอยซื้อแบบนี้นะ
อยากซอยซื้อหรือว่าเอาง่ายๆเลยก็ซอยแบบฝากเงินมาแหละซอยเขาซื้อข้าวซื้อน้ำกินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ได้เนาะซื้อเสื้อผ้าหน้าแพรมาพริกปลาแดกแป้งนัวครอบครัวนี่ก็บ่แตกต่างหยังกับนางลอยเด้อ
ซื้อเพิ่น ถ้วยเบื่อ ฟืนไฟก็ยังบ่มีเนาะ
บ่มีหยังเลย
แบบว่าอยู่ก็อยู่มันมืดแม่นบ่
โดย
อยู่มืด ยังบ่มีความสว่างแสงสว่างอะไร
น้ำในฟืนไฟบ่มี
ถ้วยบวงอิหยังก็ยังบ่มีคือเห็นหั่นแหละคือเฮาถ่ายมื้อนั่นแหละมีถ้วยอยู่ใบหนึ่งสองใบ
บ่มี
กระซามใบหนึ่ง คุหน่วยหนึ่งเนาะ
และอยู่หน้าเด้ซะ
หรือว่าอยู่หน้าบ่บ่ อยู่หน้า
อยู่หน้าหมดแล้ว
คนไปไว้หน้าเบิดบ่ ของใช้น่ะ
บ่มีบ่มี
ย่านว่าพวกหมอแหกแตกกะโปอิหยังของใช้ที่ว่า ใช้ชีวิตประจำวันเราแต่ละมื้อนะ
ส่วนมากอยู่หน้าบ่
ออกไปนอนหน้าแล้วคนออกเมื่อหน้าบ่
บ่
ตอนนี้น่ะไผมานอนอยู่ในเฮือนน่ะ น้องกับหลานบ่
น้องกับหลาน
เออคือได้เข้ามานอนบ้านซะ
ถ้าเรา ถ้าเจ้าหั่นแหละ
อืมและมื้อนี้ก็มานอนอยู่บ้านบ่หรือว่า
อยู่บ้าน
เออ <coughs> มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น อ่าช่วยเหลือแล้วก็ซัปพอร์ตซุมเจ้าเข้ามานี่ ดีใจอยู่บ่
โดย
ดีใจเนาะ
โดย
สิเป็นหยังก็ตามเนาะ ขอเพียงแต่ว่าเพิ่นเมตตาเฮาเนาะ
โดย
แม่นบ่
แม่น
สิสิเป็นอิหยังก็ตามแต่เพิ่นเมตตาเฮาและเพิ่นช่วยเหลือเฮาหั้นนะ
สังเกตมันเกิดเพิ่นก็ยัง
เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจกับเฮาแล้วก็
นี่เบิ่งแล้วว่า
คนละสี
<coughs> คู่มันไปใส่เกิบนี่ยังใส่คนละสี
จากแล้วมันเสียจากมันไปใส่เลยเอาไว้อยู่บ้านนั่นแหละ
แล้ว
หรือว่าเกิบข้างนึงมันขาดแต่ข้างนึงมันก็ขาดแล้วมาใส่กันบัดนี้
เขามาเปลี่ยนเอาบ่
เขามาเปลี่ยนเอา
อ๋อเรื่อง
มันไปบุญเด้
อื
ไปลินบุญ
ม <coughs> ไปบุญแล้วเขามาเปลี่ยนเอา
เขาเปลี่ยนเอาแล้วว่าอันนั้นเขาเมาเบียร์เด้
ส่วนมากอัน
โอ
ส่วนมากส่วน้มากเกิบน่ะไปบุญเลยมันสิเขาสิมักเปลี่ยนเอาถ้าเกิบใหม่
โดย
เมาเบียร์แล้วอะ
เมาเบียร์กินเบียร์คือกันบ่เจ้านี่นะ
กิน
อยู่
เป็นการเป็นงานเนาะ
เออไปนำข้าวกิน บางเที่ยวเขา
บ่ได้ซื้อซอยเขาบ่
กินเนาะ ซื้อแล้วเฮามีเงินเฮาบ่มีเงินก็บ่ได้ซื้อแล้วบ่มี
เอาคือมีเงินซะ
กินของเขาแล้ว
กินน้ำหมู่
กินน้ำโมแล้ว
เออ ชายโสดเด้พี่น้องเอ้ยอันนี้น้องสาวเพิ่นเว้ามื้อน่ะว่าอ่าเจ้าน่ะอายุสามสิบปีแล้วเพิ่นว่าบ่แม่นดอกยี่สิบห้า ยี่สิบหกน่ะลงคนอายุเจ้าของว่าซั่นอ้ายก็ดีแม่นซะบ่แม่นอยู่บ่สามสิบน่ะ
แม่นแม่นบ่ บ่ฮอดดอกว่าวสามสิบ
บ่ฮอดดอก <coughs>
ประมาณยี่สิบห้านี่แหละ
อืม
สาวหกคือน้องสาวหก
ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนั้น
บัดนางอันน่ะเด้สะสาวพรวิไลอะเด้สะอายุจักปี
เราหั้นบ่
แม่นลูกหาน่ะ
น้องเจ้าบ่
ประมาณสิบปลายนะสิบห้าปี
น้องสาวบ่อันน่ะ
โดย
<laughs>
น้องสาว
ประมาณสิบห้าปี
สิบห้าปีแล้วเราก็
เออเป็นเอื้อยนางลอยบ่
โดย
เนี่ยเอื้อยนางลอยสิบห้าปีมันนางลอยคือสิบเจ็ดปีซะ
แม่นบ่
อ้าว
บ่สาวใหม่นางร้อยได้จักปี
นางลอยนี่บ่
แม่น
แฮงไล่แต่เกิดนี่
ฟังจากปากอ้ายเพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
บ่ฮอด
ฟัง
ยังไล่พ่อใหญ่นี่ประมาณสิบสามนางลอยนี่ค่อยว่า
เอ
ข้อยคิดว่าในใจคอยได้
อ เออ
คอยเปรียบไว้ซื่อๆดอก
นางลอยสิบสามปีเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้ <coughs> ประมาณนั้นเพิ่นว่าอันนี้คืออ้ายเพิ่นเด้อเป็นผู้เว้าเนาะอ้ายใหญ่เลยก็แม่นผู้นี้เป็นอ้ายนางลอยเป็นอ้าย
อ้ายเพิ่นเว้า เอื้อยนางพรวิไล
อ่าเป็นอ้ายสาวพรวิไลและเจ้านี่ก็เป็นอ้ายผู้หนึ่งอีกที่ว่า
สาวพรวิไล ชื่อหยังก็
อยู่บ้านน้องเบ้นน่ะแม่นบ่
ชื่อหยังก็คุณนะ
ชื่อหยังผู้น่ะผู้หญิง
อยู่ไส
บ้านน้องเบ้นใหม่นี่นะบ้านไหนจัดสรรนี่นะ
น้องข้อยหั้นบ่
แม่นนอกเจ้าอีกผู้หนึ่งผู้หญิงคนนั้นเด้
ชื่ออีปานนั่นน่ะ
แม่น
มันเอาผัวอยู่น้องเบนน่ะ
เจ้าก็เป็นอ้ายผู้นั้นเองเนาะ
โดย
ผู้นั้นจักปีฮะ
อันนั้นบ่
บ่าวสะโลสาวปานน่ะ
สาวปานคิดเบิ่งก่อนเด้อจักหน่อยก็ลืมก็บ่จัก
เบิ่งก่อน
ประมาณสิบเจ็ดปีบ่
ประมาณสิบเจ็ดปี
โดย
เออก็สิแม่นบ่จักแล้วบัดข้อยถามเรามื้อนั้นแล้วว่าเราห้าสิบปีแล้วเราว่า
สิบสอง
ไผค่ะเจ้าบ่
ห้าสิบสองแล้วว่ะ
ห้าสิบสองแล้วว่ะ
แม่นสาวปานนั่น
สาวปานกับน้องอัน
ข้อยถามว่าเจ้าอายุจักปีแล้วห้าสิบสองแล้วเราว่ะ
สาวปานกับน้องอันสาวอันพรวิไลเหรอวะ
มันบ่ฮอดดอกเอาว่าห้าสิบสอง
สาวปานกับพรวิไลนี่ไผเป็นเอื้อยเป็นน้องพรวิไลเป็นเอื้อยบ่
เออ
โอ
แม่น้
จะถามอะไรเพิ่นสับสนเลยนี่
บ่แล้วก็หลงๆลืมๆพี่น้องเอ้ยบางทีก็อันนี้เราก็บ่มั่นใจคือกันเด้อเนาะเรื่องอายุอันนี้ก็ดี
เพิ่นก็บ่ได้เรียนหนังสือ
แม่น
เราก็บ่ได้เรียนหนังสือ
เจ้าก็บ่ได้เรียนหนังสือแล้ววะ
เราก็ยังบ่มั่นใจข้อยก็บ่ได้เรียนเลย
เจ้า
เจ้าน่ะบ่ได้เรียนปหนึ่งปสองเลยบ่
บ่
บ่เป็นเลยแม่นบ่
บ่เป็นเลยเราก็ได้
โอ้
มีแต่ใช้ความจำเอาเนาะ
เออ
อืม
เพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือพี่น้องเอ้ย
มีแต่ใช้ความจำเอา
เว้า
จักถูกจักบ่แหละเราก็ได้
เอื้อยอ้ายน้องเพิ่นน่ะบ่ได้บ่มีไผได้เรียนหนังสือจักคนย้อนเกิด
เว้าโดยเด้อบ่ให้เว้าเอ้อเด้อ
โดย
โดยให้เว้าโดยพร้อมแล้วบ่อยากไปเบิ่งของที่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาอยากเห็นแล้วบ่ว่ามีหยังแหน่ อยากเห็นแหละบ่ได้เขาคันมีหยังก็ลงอยู่นี่เบิดและคอยทยอยขนไปเด้อ
โดย
เอารถอะไรมาใส่เอา ยืมรถเขาเจ้า
สักก็ยืมรถเขา
จะเอาไปบ่ได้ดอก สีแดง
ยืมรถจักรหั่นแหละหรือรถไถมีบ่
โดย
มีอยู่ที่รถไถเจ้าก็ขับเป็นติ
บ่เป็นดอกเฮา
แน่คือว่ายืมรถ
ให้เขาแล้วขับให้แล้ว
คือว่ายืมรถเขาไปไถนาฮะว่า
ยืมรถเห็ดนาเลยค่ะ
เยิ่มเถื่อไทยมาหักกะมันบ่เป็นบ่แซ่มนะครับยังบ่แซ่มปานใด
ขับบ่เก่ง
เออ
ขับก็ยังบ่เป็นเฮาบ่มีหั้นนะ
ครับยังบ่เป็นเท่าใดขับรถหมู่อีกเนาะ
โดย
ย่านมันพลาดมันเพมาเนาะ
ขับรถโม ยามมัน ผาดยามมันเพหั้นแล้วเฮาพัดบ่เคยเด้เฮาบ่เคยได้เด้
อืมตอนมาน่ะย่างลัดมาแม่นบ่
ย่างลัดมา
ฝนตกอยู่เมื่อคืนนี่อยู่บ้านน่ะ
ตกอยู่
นั่นแหละฝนตกแหละเฮาก็บ่กล้าไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าน้ำนะก็หลายบ่จักน้ำในพายน้ำล้นน่ะน้ำขึ้นบ่จักอยู่พายตัวนั้นน่ะ
ทางเข้าบ้านเจ้านั่น
พายใหญ่นี่บ่
แม่น
บ่ได้ขึ้นปานใดดอกน้ำอะเขาปล่อยเลยๆอยู่ระบายนะ
แม่นเพราะว่ามันระบายออกตลอดเนาะ
โดย
มาแต่เช้าบ่เจ้า
มาแต่เช้ามาแล้วกินข้าวแล้วก็ไป
โอ้
บอกเนาะ
ย่างมานี่ฮอดบ่ชั่วโมง
ฮอดได้ฮอดอยู่ดอกสมองฮะ
บอกน้องอยู่บ่ว่าสิมาพี่
บอกแล้ว
เมื่อคืนนี้นอนอยู่ไสซะนอนอยู่นาบ่หรือนอนอยู่เรือน
คอยนี่บ่
แม่น
อยู่นานเลย
อืม <coughs> นอนอยู่นาเนาะไปไปเบิ่งของอยู่รถผู้บ้านนี่มีอิหยังแหน่เนาะไป
ไป
ยังไปเบิ่งแล้วก็ลงมานำแล้วเฮ้ยตัวใดเอาลงมาได้
แปะลงมาน้ำรถบ่
ตัวใดเอาลงมาได้ก็เอาลงมานำแล้วเฮ้ยเนาะไปยังถือรถมาหาอยู่หั่นแหละเสียออกมาเฮ็ดหยัง
นี่เมื่อวานในรถคาอยู่นี่
สิให้เพิ่นไปเบิ่งเนาะว่ามีหยังอยู่ในรถนั่นแหละนี่แหละอ้ายของน้องลอย ซองมึงได้ไหม มีหยังแน่อยู่ฮะเห็นหยังแน่
อันนี้บ่ใช่เพิ่นเอาเมื่อน่ะ
แม่น
เห็นได้เสมอได้
จักเจ้าอ่ะ
ไปเด้อมา
ไปไป
หยังอันนั้นน่ะเป็นอีหยังฮู้จักอยู่บ่ล่ะ
เขาจังอยู่
มีหยังนี่คือหลายอย่างหลายแนวใช่เสมอเบิด
เจ้าไปได้บ่
เอา จองผม
เอาไปได้อยู่บ่
ได้
อันนี้บ่ให้ได้อันนี้
เอาได้
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเปิดฟ้าถ่ายลงนี่ เปิด
เปิดทุกเจ้าน่ะเปิดเป็นว่า
เอาเป็นเอา
บ่มีก็เปิดเป็นอยู่ละวะ
อันนั้นของเจ้ากระเทียมนะ
เฮ็ดได้ไหนนี่สิเอาได้
เฮ็ดจะได้เบิดนี่จะเอาเมื่อเบิด
ยังมาเบิดอยู่บ่
เอาสิเอาตัวไหนก็เอา
เจ้าเลือกเอาไหม
เลือกเอาเลือกเอาอันหนึงบ่
ให้เลือกเอา
ให้เลือกเอาอันหนึงตัวใดเจ้าจะเอาเมื่อได้
อันนี้เอาได้บ่
เปิดเน็ตน้ำสปอร์ตอยู่นี่ เปิดเน็ตอยู่ เปิดเห็นได้น่ะ เอาแล้วคือว่าเปิดเน็ตน้ำ
บ่มีสัญญาณกับเพิ่นโทรเข้าดูนี่นะ
เฮ็ดได้สิเอาได้บ่
ได้อยู่แล้ว
เอาไปขนไปบ่าวสโล
เอาไปแล้วได้
เอาไปโลดได้
เจ้าอยากได้ตัวใดเจ้าเอาตัวนั้นแล้ว
พายเอาบัดนี้เอา
นางร้อยมาซอยอ้ายแม่ นางร้อยลงมานี่ ลงมาซอยอ้ายนางร้อย
น้องกัน
ไปได้ไปได้เอาน้อง
อืม
ไปได้
คันบ่มาซอยแล้วเพิ่นสิบ่ให้แล้วว่าซั่น เพิ่นสิบ่ให้เบิดเอาไปบ่เบิดนี่เอา
มาซอย น้องเคยมาซอยลุง
หลายอย่างอะลีนี่ฮะกระจอกกับกระทบมีบัดนี้เฮิบเหงื่อบ่ถึงบัดนี้
บ่ได้เฮ้บาดนี้
เอาอันตัวนี้เป็นหยังบ่มันจึงกุ้มเบิดครอบครัวนี่ฮะ กระสอบกับข้าวนี่
เออ
แบกเอาเอาตัวนี้พ่อว่าสิ <laughs> อย่างละทุกเลย เพื่อฮอดพูดนี่ญาติได้ ผักเนื้ออยู่เนาะ
เอาสบายดีไอ้เกิง
สบายดีสบายดี
สิมาซอยลุงบ่
โดยโดยโดย
อืมเอาซอยลุงกับซอย
เฮ็ดได้บัดนี้ฮะ มาซอยลุงนี่แน่
ลุงกับน้องเคย
บัดเนื้อก็สิเอาเมื่อซอยลุงอีกบ่
เอาเมื่อต่อยแล้ว
อ่า ลุงนี่เว่าก่อนโลด
เนาะ
อืม
เดี๋ยวเมื่อซอยลุงจะบ่ว่าเมื่อซอยอยู่ดอกว่าซั่น โอ้ยเกิงระแบกซ่อนสองแล้วนี่ฮะ
เจ้าต้องเอามือซอยได้
พี่น้องเอ้ย
ใส่ลูก
เจ้าบอกมือซอยลุงเจ้าบ่ได้
บ่ แล้วมาเอาอีกเด้อ มาเอาอีกได้ยังบ่ได้เบิดได้นี่
เอาเมื่อจนว่า หิวจนแขนโก้งยังบ่เบิดอยู่เนาะ
อืม
ลายอหลีพี่น้องเลย มาเอาบัดนี้ยันเต็มแห้งบัดนี้
เออนางร้อยก็นั่งเบิ่งอยู่ คลิปนี้ยาวๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งยาวๆคลิปนี้ก็ดี อยู่ในรถได้ยังมีหยังอีก
ไอ้ยาวเบิดแล้ว
แพ้เขารถ
ไข่ฮะเด้ เหลือไข่กับหยังอยู่ในรถ
จะได้จะเอาได้
เอาใส่ยังเขา
ลุงกับน้องเขยช่วยกัน
เอา
ลุง
แบกเอาเด้อแบกมาได้มาได้ได้
ลุงก็เอาอันกระสอบนึงน้องเคยก็เอากระสอบนึง
จากแล้วเอ้ยแล้วแต่รถแล้ว เห็นได้ก็ดีแก่มาให้เลยเด้
แกมาให้หอดเฮือนแหละเนาะ
แล้วแต่ได้
เอา อย่างมา อย่างเมื่อซอยลุงรถบ้านอยู่บ่อยเกิน หรือว่าอย่างไรเนี่ย เอารถไฟมาแกเอา เอารถไถมาแกเอา
เอารถไถมาแก่เอา
ไผไผ
แกเอาได้ผมมีเงินชื่อน้ำมันใช่เรายังว่าอยู่
ขึ้นไปโลด
เฮ็ดจังได๋ท่าน
ให้ซอยอยู่บ่ หรือห้ามคนละส่วนกับลุงอันน่ะกับน้องเคยก็ได้
เอา
โอ้ยหนักกล้าม
โอ้ยแบกเอาบ่ด้วยให้หามเนี่ย
ห้ามคนละชนอย่าไปอย่าไปอย่าเขาเรียกว่า
โอ้มา
โอ้ยเกินกูธรรมดาเลยคุณ
รักเก่งอยู่แล้ว
โอ้ คุณ เข้าใจได้เอาเบิ้ลสองมาได้หันน่ะ
น้องเคยถือมาเฮ็ดใส่ใจลุงแท้บาด
ลุงเสียได้อยู่บ่บาทนี่
แค่สามก็ได้ว่าซั่น
น้องเคยเฮ็ดใส่ใจลุงแท้
ได้ลุง
ลุงบัดลุงบ่มีเมียบัดนี้โสด บ่คือได้ผู้มีเมียเนาะ
อืม
ลุงเสียได้บาทหนึ่ง สิได้อยู่บ่ลุง
เอาบ่ให้ให้ให้ยกใส่ให้บ่
ตาเราก่อนมา
เอาแล้วก็
อาจารย์ยกให้
เจ้าได้บ่ก็สิยกใส่บ่าให้ได้บ่
มายกให้ดู
เอ๊บเอา
บ่ได้บ่ได้กินได้
เฮ็ด
หนักเต้าเลย
ปึ๊บ
โอเคบ่
โอเคโอเค
ปาได้นี่
โอเคบ่
ได้เลยเอาเลย
เออ
เอ้าบาดนี้พี่น้องเอ้ยเต็มแห้งบาดนี้ฮะ
แบกเมื่อฮอดอยู่บ่บ้านน่ะ
<laughs> เออ
แบกเมื่อฮอดเฮือนอยู่บ่นี่
ลุง
ยังได้หาบ
ลุงกับน้องเคยเนาะ
ยังได้แบกหาบอยู่เนาะบาดนี้นะ
เป็นจังไดคือบ่ฮอด
เลือดแต่ไข่เนี่ย
เออเบิดแล้ว
เพื่อนสี่เปอร์เซ็นต์ลุกลูกเอาอีกพ่อบาดนี้ฮะเอาเข่าไปกองเตาเลยเอ้ย
อืม
เอ้ยบาดนี้เกินเอ้ยเจ้า จะได้บาดนี้ฮะ โอ้ยเอาให้แต่เข่าได้กินก็เอาให้น้ำน้องบุญน่ะเป็นพวงไปพี่น้องเอ้
เพื่อนที่ฮักใช่ไหมเนาะบัตร
ย
คอยเด้อฮะขึ้นหัวกันไดน่ะ
เนื้อกินก็มีให้บัดนี้
คอยเด้อบันไดตัวนั้นน่ะมันอยากอ่อนเด้
ขันขันตัวนั้นแหละ
เออ
โอ้
โอ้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 ยจนลั่นแกะแกะ
หลังแก๊บ
มันบ่ขาดดอก
พอแล้วจนลั่นแกะแกะหัวกันไดตัวน่ะ
เนาะ ย่านแต่เมียไอ้เกิงลักลอยกินชีนยันพิษกรรมแล้วนี่หาชีนยังอ่ะนะ
ชิ้นหมูมาหาไปไก่กับเมีย
พิษอยู่เว้นอีก
เฮ้ย
ว่าได้กิน
หอยนะใส่ดิ
ได้กินกับพิษ
พี่พี่ลงมาลุ่มพี่ก็ได้ไอ้กึ่ง
ย่านได้กินกับพิษใหญ่หมูบางคนอ่ะบางคนได้กินกับพิษโกกจางกับแห้งอีกแล้วเห็นน้ำปลาจอยเนี่ยว่าเว้นนี้ก็ปลาจอย
โอเคพี่น้องเลยเนาะ
มากิน
คลิปนี้ก็สิได้จบคลิปก็มันยาว
เอา
มันยาวเลยเนาะเราก็สิได้ขึ้นไปแบบเพิ่นขอบมกขอบใจผู้ใหญ่
โอ้ แห้งอีกเกิงนี่เนาะ
เนาะ